สวัสดียินดีต้อนรับนะครับ คุณพี่ เปรตอฟเนี่ยเขาบอกว่าจะแนะนำในการฝึกวันที่2นะครับ เมื่อเร็วๆนี้ได้สังเกตเห็นกิจกรรมที่เพิ่มขึ้นนะครับผมของผู้ลักลอบนำเข้าโชคดีหน่วยข่าวกรองของเราได้ลงมือปฏิบัติการ แล้วจะให้ข้อมูลที่จำเป็นนะครับ ก่อนอื่นมาดูบอร์ดข้อมูลนี้กันก่อนนะฮะโอเคสวัสดีอย่างเป็นทางการยินดีต้อนรับเข้าสู่ part ที่2นะครับผมของเกมอะไรวะ Contraband แบรนด์ผมไม่แน่ใจมันอ่านว่าอะไรอ่านว่าแบรนด์แล้วกันPolice นะครับผมเป็นเกมตำรวจเถื่อนนะฮะ โอเค ผมไปปรับภาพมาแล้ว ต่ำสุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วนะครับคือต้องเข้าใจด้วยนะว่าคอมผมเนี่ยคือแบบ4ปีแล้วเว้ย แม่ง4ปีแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ยตอนนี้คือรู้สึกว่าเริ่ม เล่นเกมไม่ค่อยได้เนี่ยต่ำสุดแล้วเว้ย แต่แบบ จะให้แบบลดขนาดภาพมันก็ไม่น่าได้นะครับคือ ขออภัยในภาพกระตุกด้วยนะครับ บันทึกแต่ละรายการเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ลักลอบนำเข้านะครับค้นหาทุกคนที่ตรงกับคำอธิบายจำไว้ว่าห้ามไม่ให้มีของเถื่อนข้ามพรมแดนอาคาริสตันได้นะครับ โอเคได้ เอาล่ะเริ่มกันเลยเรียกรถคันแรกเพื่อตรวจสอบนะครับ โอเคเรามาดู ผู้ค้าของเถื่อนมี2อันเราสงสัยว่าคนขับไม่ได้หยุดตรวจเมื่อวานนี้พยายามข้ามพรมแดนนะครับเลขทะเบียน 92 FE บางส่วนนะบางส่วน 92 FE กับคุณอายุคนขับ 43 นะครับ โอเค ลุย เราต้องทำหน้าที่ที่ดีนะไอ้พวกนี้เนี่ย เราจ้างมาคือมัน เสียเงินด้วย เสียเงินรายเดือนรายอาทิตย์ สวัสดีครับโอ้ดูเหมือนเรามีผู้ต้องสงสัยอยู่ที่นี่ให้เขาลงรถเพื่อค้นหาห้องโดยสาร 5492 FE 92 FE นี่ผู้ต้องสงสัย ลงมาเลย ลงมาเลยไม่ต้องคุยลงมาก่อนแล้วค่อยคุย พวกเรารอบทำเครื่องหมายซ่อนของเถื่อนด้วยเครื่องหมายงู อย่างไรก็ตามมองเห็นได้ภายใต้แสง UV เท่านั้นโชคดีไฟฉายทำงานของคุณมีฟังก์ชันดังกล่าว อ๋อ หาป้ายบนเก้าอี้นวมนะครับตัวใดตัวหนึ่ง ไหนวะอ๋อนั่นไง เจอแล้ว เจอแล้วครับแล้วไงต่อครับ คุณยังสามารถหาของเถื่อนได้จากยางหลังคาบางโคลนถังน้ำมัน กันชนอ๋อเอาง่ายๆคือดูให้รอบรถว่างั้นเถอะ ตอนนี้เราต้องการเครื่องมือเพื่อเอาของเถื่อนหยิบมีดมาจากโต๊ะ โอเคมีดอยู่นี่ เป็นมีดพับนะครับมีดยุทธวิธี ใช้มีดเพื่อตัดเบาะหนัง โอเคจัดไป ฉับอ้าว นี่ไงนี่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  ของเถื่อนเพียบ ดีมากพบของเถื่อนแรกแล้ว ของเถื่อนไม่ได้ติดป้ายกำกับเสมอบางครั้งสามารถซ่อนระหว่างส่วนต่างๆหรือที่ยากต่อการเข้าถึงนะครับ มาเช็คใต้ฝากระโปรงนะที่นี่สายตามองดูอย่างระวังจะมีประโยชน์มากกว่าไฟฉาย งูมันไม่มีเว้ย อันนี้อะไร ของเถื่อนอ๋อ เยี่ยมเลยนี่ก็น่าจะหมดแล้วรู้ได้ไงเนี่ยโปรดจำไว้ว่าผู้ลักลอบนำสินค้าสามารถเล่นตุกติกได้มากสำหรับเอกสารการตรวจสอบเป็นตัวอย่างโปรดดูคู่มือการบริการนะครับ จับไอเวนนั่นได้แล้ว จับกุม เรียบร้อยฮะ คุณโดนจับแล้วข้อหาค้นของลักลอบผิดกฎหมายอาชญากรที่กำลังรอการส่งตัวไปยังค่ายแรงงานจะถูกคุมตัวที่นี่นะครับอัปเกรดคุกเพื่อเพิ่มจำนวนสถานที่สูงสุดเพื่อป้องกันการหลบหนีมีโอกาส เกิดให้พิจารณาว่าจ้างผู้คุมเรือนจำโปรดไว้ว่าการทิ้งนักโทษไว้ในรถตำรวจข้ามคืนก็ทำให้พวกเขาอาจหลบหนีได้เช่นกัน อ๋อเอาง่ายๆก็คือต้องจ้างผู้คุมว่าเถอะนี่คือโกดังของคุณสามารถเก็บของเถื่อนเครื่องมืออาวุธและสิ่งอื่นๆที่ยืมมาได้ อ๋อ แน่สักวันหนึ่งคุณอาจจะขยับขยายมัน ได้ก็ได้นะ เนี่ยเหรอ โอเคสามารถเอาของมาเก็บได้นะครับ สามารถ บรรทุกไอเทมเลือกจากช่องเก็บของคุณหรือจากรถตำรวจโดยตรงโอเค ย้ายอย่างเละไอเทม อย่างรวดเร็วก็คือ control คลิกซ้ายจัดไป เราก็ต้อง เก็บของไว้ใช่ไหม control คลิกซ้าย โอเคย้ายอย่างรวดเร็ว ต่อไปนี้ขอให้เจ้าหน้าที่มาคิสมูฟช่วยเก็บกวาดยานพาหนะที่เหลือ วิ่งได้นะฮะ ขอโทษครับ เก็บของให้หน่อยฮืออะไรทำความสะอาดหน่อย มีเครื่องมือหลายประเภทที่จำเป็นต่อการเปิดที่เก็บของบางประเภทวัสดุบางอย่างเช่นยางรถยนต์และเบาะใช้มีดได้นะฮะคุณสามารถทุบส่วนที่แข็งโดยใช้ค้อนนะครับ ทำให้คุณ เปิดลังเปิดลังและ ตัวถังรถว่ากันเถอะ โอเค ไหน <laughs> โอเค ได้ของมาเพียบ ชะแลงนี่ของดีแน่นอนนะครับมีซอมบี้ป่ะด้วยความรู้นี้คุณสามารถกลับไปตรวจสภาพรถเพิ่มเติมได้ โอเคสอนละเอียดดีนะครับเกมนี้ รถอีกเพียบเลย เรามีเหลือผู้ต้องสงสัยอีกคนหนึ่งก็คือผู้ค้าของเถื่อนอายุ43นะครับ สวัสดีครับ ขอดูเอกสารหน่อย โอเค อายุเท่าไหร่ วันเกิด วันเกิดลิงก์กับวันที่ อายุ44ไอ้นี่10เขาบอก43มาไม่ใช่ใช่ไหม โอเคเรามาดู อย่างอื่นต่อนะครับ ชื่อตรงนะครับหมายเลขหนังสือเดินทางก็ตรง ใช้ได้ถึง ยังไม่ถึงอ้าว หนังสือเดินทางหมดอายุ ปัดโธเอ้ยเกือบได้เข้าแล้วนะครับมาขายของแล้วลุงไปต่อพาสปอร์ตให้เรียบร้อยหน่อยนะครับ ไม่อนุมัติ
Ona ja nie ta pot.
วันอะไรกัน นั่นดิวันนี้วันอะไรโอ้ลุง สนิมแดก <laughs> แดกทั้งรถแล้วอ่ะ โอ้โหการ์ดจอมัน render ไม่ดีเลยครับพวกต้นไม้ texture นี่ โอเค ทำการตรวจสอบถูกต้อง20ครั้งนะฮะโอเค มาขั้นต่อไปครับเราจะต้องหาคนที่อายุ43นะครับ โอเค
Snego daje.
สวัสดีครับ เหมือนเชอร์ล็อกโฮมเลย มีเอกสารบอ
Propszają dokument.
โอเคเอามาเลย วันเกิดเทียบกับ58ไม่น่าใช่ หมายเลขหนังสือเดินทางไม่เกี่ยวใช้ได้ถึง23ยังเข้าได้อยู่วันหมดอายุก็ตรงทุกอย่างตรง เดี๋ยว อาณาจักร AK นี่ <laughs> มันใช้โลโก้อะไรวะ อ้าว นี่อ๋อถูกโอเค ทุกอย่างถูกนะครับ ทุกอย่างถูกเลยครับ นะผมให้ไป อนุมัติครับ ผมให้ไป
Saja, ciobaczysta.
โอเค bye bye โชคดีลุง ลุงรถใหม่นะแต่ยางเก่าทุกคันเลยเนี่ยเป็นอะไรกันเนี่ย นะฮะ ถูกปะ ถูกตรวจสอบได้100 บาทเต็ม คันสุดท้ายเหลือมึงแล้ว <laughs> เหลือมึงแล้วมึงต้องเป็นผู้ลักลอบอีกหนึ่งท่านแน่นอนนะครับ เดี๋ยว รถหลังคาหายไปไหนพี่สวัสดีครับ โอเคขอดูเอกสารหน่อย
Atryś, Aczowrotaj.
โอเคเดี๋ยวคืนแหมก็ มันต้อง43แล้วปะโอเค พี่ ลงมาเลย
Tobar, tobar.
ลงมาเลยพี่ หลบหน่อย หลบ อันเน่ มาฉับ
Tu urwa góra!
ฉับ ทำเชี่ยอะไรวะ
Ada, arachliczno aruż sama.
ใช่ใช่ฉันมีสิ่งนี้
Bagra parisza rana ać.
เอาเงินแล้วปล่อยฉันไป เถอะ
Ako?
เท่าไหร่ เท่าไหร่380เลยนะค่าสินบนแล้วให้รถผ่านไปเฮ้ย ไม่ได้ป่ะ เราต้องซื่อตรงต่อหน้าที่อ้าวเก็บไว้จังเลยกูจับแม่งเลยแล้วกัน ขอสินบนไม่ได้หรอ อะโดโอ้มันต้องตอบเร็วๆเหรอ โอเคมีเก็บไว้ที่ไหนอีกไหมครับ มีเก็บไว้ที่ไหนอีกไหม กระโดดดูเลยมันก็ไม่ได้นะ เฮ้ยมีนี่ไงของเถื่อนอีกโคเคนนะ ไอ้แค่มันใช้ชื่อตรงๆนี้เลยเหรอ โอเคน่าจะไม่มีอะไรละนะครับ เฮ้ยโอ้โหนายทำไม
Baraż to oszybka!
คุณกำลังทำผิดพลาดครั้งใหญ่ เรียบร้อย double kill ใจเย็นฉันมีแผนหลบหนี อะไรนะ ขอคุยด้วย ขอคุยดิ <laughs> อะโด รับเงินก็ไม่ทัน ลุงเก็บรถให้หน่อยดิ
Wać was idu? Arosto wariszu.
แน่นอนสหาย โอเค นั่นคือทั้งหมดสำหรับวันนี้พักผ่อนพรุ่งนี้ผู้บัญชาการจะมอบภารกิจให้อีกนะครับ โอเคมอบหมายงานให้อีก โอเคนอนก็นอนนะครับก็จบแล้วนะสำหรับ part 2นะครับ โอ้โห บอกเลยว่า แหลกว่ะไอ้เหี้ยแหลกได้ไงวะโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกัน Day 3ครับผม